เก้าหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ฟังไม่ผิดนะ เก้าหมื่นแปดพัน ราคานี้เอาไปเลยนะครับเป็นรถ turn มาราคาแบ่งปันอีกแล้วนะครับอัลติส หนึ่งจุดหก E เกียร์ออโต้นะครับในราคาแบ่งปันอีกแล้วนะครับเป็นรถที่ turn เข้ามานะครับสีสันเนี่ยผมมีการเก็บให้ใหม่รอบคันสวยๆด้วยแล้วก็ชุดแต่งนะครับได้สเกิร์ตเกียร์ดีด้วยนะครับแบบนี้เลยล้อแม็กก็ได้ซามูไรแบบนี้นะครับโอ้โหฟังไม่ผิดนะ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับได้รถพร้อมใช้งานแบบนี้นะแล้วก็เป็นรถขนาดกลางใช่ไหมครับที่โอ้สมัยก่อนเนี่ยนิยมกันมากๆนะครับวันนี้โอ้โหราคาคุ้มค่าจริงนะครับผมให้แบบราคาถูกสุดตลาดอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นราคาแบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งคือเขาแต่งมาแล้วอะถึงแม้จะเป็นสีทองใช่ไหมครับแต่พอใส่ชุดแต่งสกงสเกิร์ตนะใส่ล้อแม็กมาแบบนี้นะครับก็โอ้โหลงตัวมากข้างในนะครับนี่ก็เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าจากโรงงานเพื่อนๆมีรอยยับบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะรถศูนย์แปดมันกี่ปีแล้วอะอ่าสิบสอง สิบหกปีแล้วอะแต่เบาะยังสภาพดีอยู่เลยเพื่อนๆดูดิเออสตาร์ทเป็นไงชึ่งเดียวติดไหม เฮ้ยชึ่งเดียวติดนะเดี๋ยวล้อเล่นนะนี่แล้วก็โครงสร้างนะครับเป็นยังไงอ่ะให้ดูก่อนดีกว่า โครงสร้างเนี่ยถือว่ามีตำหนิบ้างนิดหน่อยเพราะว่ารถมันผ่านมาหลายปีใช่ไหมครับ นี่เฮ้ยแต่คานหน้าสวยเลยอ่ะเห็นไหมคานหน้านะครับคานกลางนะครับสวยเลยอ่าเบ้าโช้คนะครับห้องเครื่องเฮ้ยห้องเครื่องสวยเลยอ่ะหน้าไม่มีโดนนะแต่มีตรงอยู่หนึ่งที่นะครับที่อ่าเป็นตำหนินะที่ผมเห็นมาคือตรงนี้ประตูนะครับประตูฝั่งขวาดูเลยดิเพื่อน นี่ เห็นไหมไม่สวยนะครับนิดนึงก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเบียดอะไรมานะครับชนมาคว่ำมาเปล่าเลยขอดูหน่อยนะครับว่าอ่าเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเป็นอย่างไรนะครับเออดึงก่อนนี่ เฮ้ยเดิมเห็นไหมอ่าเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเดิมเลยจากโรงงานแบบนี้นะครับก็แปลว่าเขาแค่อาจจะเบียดมานะครับเบียดประตูนิดเดียวนะครับไม่เข้าโครงสร้างหลักเลยแล้วก็ตรงนี้สติ๊กเกอร์นะครับเห็นไหมยังอยู่ครบนะไม่มีรอยแปะทับพ่นสีนะครับก็เป็นตัวเดิมจากโรงงานนะครับเออเห็นไหม เก้าหมื่นแปดพัน สภาพนี้โหคุ้มจริงๆนะครับราคานี้ก็ใครมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่าขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับไฟแนนซ์คงไม่ได้ขอจัดละขอเป็นเงินสดแล้วกันแสนหนึ่งมีทอนเออ